สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับมาเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับมาให้ทีเด็ดกันนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็คัดมาให้แล้วนะครับสามรายนะครับช่องละตัวเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวจะมีทางช่อง พี พี ที วี ช่องเจ็ดนะครับและก็ช่องอมรินทร์ทีวีนะครับก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยใครที่อยากจะไปต่อยอดสามารถ add ไลน์ไปได้นะครับที่พักยกนะครับไปตัว เอ เอส ไอ ไปตัวที่เพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์ตัว เอ เอส ไอ ข้างหน้าตัว P ตัว Y สอง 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 U นะครับซึ่ง add ไลน์นี้นะครับ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับสามารถไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปร่วมสนุกกิจกรรมฟุตบอลโลกกันได้โอ้ชั่วโมงนี้ฟุตบอลโลกกำลังมาแรงนะครับกำลังมีกิจกรรมแจก iPhone เลยนะครับแจกรถแจกอะไรไปลุยกันนะครับมูลค่ากว่าล้านบาทเลยนะครับมากลับมาเรื่องของวงการมวยของเราดีกว่านะครับที่มาเจอกันเป็นประจำแบบนี้คัดให้เลยครับที่เด็ดเต็มติ่งผมนะครับคู่แรกรายการแรกนะครับของทางฝั่งของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับก็ ผมขอเลือกไปที่คู่รองของรายการครับทางด้านในเจ้าพรพิทักษ์นะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับหรือว่า สอทอถนอมศรีบางปูนะครับเจอกับวุฒิเดชที่เดชเก้าสิบเก้าพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันนะครับโดยที่ทั้งคู่มาชั่งได้ตามพิกัดแหละนะครับเรทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านในเจ้าพรพิทักษ์ต่อรองเท่านั้นใครต่อรองนะครับตามที่ผมเช็คมานะอาจจะมีเคลื่อนขึ้นลงนะตามนี้แล้วนะครับแต่ผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับและคราวนี้ลดเกรดลดชั้นลงมานะครับซึ่งเจอดาวรุ่งอย่างวุฒิเดชที่ก็ไม่ได้รุ่งแบบน่ากลัวมากๆฉะนั้นแล้วผมมองว่าพรพิทักษ์ไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่แจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับชอบไปที่พรพิทักษ์ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าสอทอถนอมศรีบางปูเดิมนั่นเองนะครับมาถึงรายที่สองครับข้ามมาที่วิกหมอชิดกันบ้างนะครับศึกวันไทยเจ็ดสีนะครับสัปดาห์นี้นะครับไปที่คู่รองเช่นเดียวกันนะครับเป็นคู่ที่ยกกันมาจากเวทีมวยตะวันนานะครับเมื่อวานยกขึ้นมามาชกวันนี้แทนนะครับนั่นก็คือนั่นเจ้าคทาเพชรห้างทองเมลดานะครับเจอกับทางด้านในเจ้าเพชรพระหัตถ์ศิษย์นายกทวิตพงศ์นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากันคทาเพชรนะครับซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะครับชั่งได้ตามพิกัดสูงกว่าใหญ่กว่ายาวกว่าส่วนทางด้านเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวิตพงศ์นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นู่นเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ลดจุดสี่ตัวเล็กกว่านะครับแต่ต้องลดน้ำหนักโดยที่เลทเปิดเนี่ย ยันเสมอเพชรพฤหัสนะครับซึ่งผมมองว่าเพชรพฤหัสช่วงหลังเนี่ยกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่าอาวุธก็หนักแรงกว่าแล้วก็คทาเพชรเนี่ยเป็นประเภทที่โดนแล้วมีวูบมีวาบมีหล่นได้นะครับผมมองว่าอาวุธหนักอาวุธคมอย่างเพชรพฤหัสเนี่ยอาจจะล่อถึงนับถึงน็อกได้เลยนะครับคู่นี้ชอบมากๆนะครับทีเด็ดเต็มตีนอยู่ในใจเบอร์หนึ่งเลยนะครับเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวิตพงศ์นะครับรายที่สองนะครับส่วนมาถึงรายการสุดท้ายนะครับอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับก็ไปกันที่ของแพงนิดนึงนะครับคู่เอกนำรายการครับเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับเจอกับธนันพันศักดิ์ววันทวี ฟอร์มไม่ได้ห่างไม่ได้หนีกันเลย ฝีไม้ลายมือก็ถือว่าสูสีอยู่ในเกณฑ์สูสีกันเลย ก็ดูการผ่านมวยพันศักดิ์จะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่คู่นี้นะครับ ร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เท่ากันเพชรมาลดไปจุดสองพันศักดิ์ลดไปจุดห้านะครับ โดยที่เลทเปิดนะครับสถานการณ์มันเฮโลพาไปถึง ห้าสาม แล้วตอนนี้แพงจัดๆเลยนะครับแต่เพชรเนี่ยมันมีลูกเตะขาต่อยหมัดนะครับอาจจะลุ้นนับลุ้นน็อกได้ แต่ผมอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเพชรก็คือผมมองว่าบรรยากาศพาไปแน่เสียงเฮเสียงเชียร์ของพันศักดิ์วันนี้เงียบแน่นอนนะครับชอบไปที่ทางนั้นไอ้เจ้าเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับสามช่องสามรายการเนี่ยมีผมให้ไปที่ทางด้านไอ้เจ้า พรพิทักษ์นะครับรายแรกเลยนะครับช่องแรกช่องที่สองช่องเจ็ดผมให้ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าเพชรพระหัสตัวนี้ชอบที่สุดเลยของวันนะครับแล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยชอบไปที่เพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับที่อมรินทร์ทีวีนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะไปต่อยอดนะครับสามารถไปต่อยอดกันได้นะครับที่ พักยกนะ add ไลน์ไปนะครับไปช่องเพื่อนๆของไลน์เนี่ยนะครับพิมพ์ตัว A S I ข้างหน้า P Y สอง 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 U นะครับก็ไปต่อยอดก็ได้รวมไปถึงไปร่วมกิจกรรมฟุตบอลโลกกันได้นะครับก็ใน ไอ ดี ไลน์เดียวกันนี่แหละนะครับและก็เจอเจอกับผมแชมเปี้ยนประจำแบบนี้ได้ทุกวันนะครับก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับก็เจอกันทุกวันนะครับวันนี้เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวดูเดี๋ยวลุ้นกันวันนี้ไปละนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ